One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าโตโต้ไทยไทยมาแล้วจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขุดสุคนเด้อจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สุขสันต์วันหยุดช่วงเทศกาลสงกรานต์บ้านเรานะคะทางเมืองไทยจ้า ขอให้ทุกคนเที่ยวให้สนุกเดินทางใกล้ไกลตลอดปลอดภัยนะคะเมาอย่าขับนะคะขอให้ได้ รับความสนุกสนานชื่นบานนะคะกับการเล่นน้ำสาดน้ำกันไม่ว่าจะเป็นดูคอนเสิร์ตเอ่ยอะไรเอ่ยเยี่ยมญาติพ่อแม่พี่น้องกินข้าวร่วมกันอย่างสนุกสนานมีความสุข ช่วงเทศกาลนะคะ ไปไหนก็ขอให้ตลอดปลอดภัยค่ะ ส่วนโตโต้เองทางนี้ก็คงจะมีไหว้พระไหว้เจ้าเอ่ยอาจจะสรงน้ำพระในบ้านด้วยอะไรด้วยทำได้เท่า ที่ทำนะคะเพราะว่าเราอยู่แดนไกลนะคะเทศกาลมาทีไรก็ อีสานเขาเรียกว่าใจวีใจวอนนะคะอ่อนซ้อนนะคะได้แต่นั่งดูตาม เฟซบุ๊ก เอ่ย YouTube เอ่ยต่างๆนะคะทางบ้านเราสนุกสนานกัน นะคะ เราก็เคยผ่านตรงนั้นมาแล้วนะคะได้แต่ คิดถึงวันวานวันเก่าๆนะคะสมัยก่อนอายุ ยี่สิบกว่าๆนะคะตอนนั้นถ้าเทศกาลไหนไม่ได้กลับบ้านโอ้ยกระวนกระวายมากอยากจะกลับมากนะคะ ลางานได้ไม่ได้ฉันก็จะขอลาขอหยุดขอขาดไปเลยสมัยนู้นนะคะสมัยตัวเองเป็นวัยรุ่นนิดนึงนะคะไม่ว่าจะเป็นเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ ออกพรรษาเข้าพรรษา หลากหลายเทศกาลบ้านเรามีเรื่อยๆนะคะสมัยนู้นมีรถผ้าป่านะคะไป บ้านกันทีหนึ่งสนุกสนานเต้นจากกรุงเทพไปถึงบ้านเราไม่มีเหนื่อยเลยก็ว่าได้ในยุคนั้นนะครับที่มีรถผ้าป่าสามคันสี่คันมาจากฝั่งทางใต้ทางเหนือทางกรุงเทพหรือว่าทางพัทยาไปทางอีสานบ้านเราก็หมอลำคอนส่งคอนเสิร์ตสามวันสี่วันห้าวันก็ว่ากันไป สนุกมากนะคะสมัยนู้นนะคะนี่คือพูดถึงตัวเองนะคะสมัยนี้ก็ สนุกกันไปนะคะแต่ตอนที่โตโต้อยู่พัทยาก็ช่วงสงกรานต์ก็เริ่มเลยแถวชายหาดตั้งแต่วันที่สิบ สิบเอ็ดไล่ไปเลยจนถึงวันไหลพัทยาก็สิบแปด สิบเก้านะคะสิบแปดไหลนาเกลือสิบเก้าไหลพัทยา สนุกสนานกัน ทุกวันจริงๆพาฝรั่งหาทุ่งหาเที่ยวนะคะขึ้นรถสองถงสองแถวสาดน้ำมีแต่น้ำขงน้ำแข็งกันหน้า Walking Street นี่โอ้สนุกมากนะคะ นี่ก็คือพูดถึงบรรยากาศสงกรานต์บ้านเราค่ะถ้าทางอีสานก็จะมีขบวนแห่พรุ่งนี้บ้านโตโต้ที่ร้อยเอ็ดมีขบวนแห่นะคะแห่นางสงกรานต์รอบหมู่บ้านแล้วก็เล่นน้ำเล่นอะไรกันมีรถแห่กลางคืนไม่แน่ใจว่ามีหมอลงหมอลำหรือเปล่านะคะ ทุกวันนี้ไปเที่ยวงานกลางคืนกันไปดูหมอลงหมอลำก็ระวังตัวกันด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเราจะสนุกและก็เต้นอย่างเดียวเพราะว่า บางครั้งขวดลอยมาโดยไม่รู้ตัวนะคะสมัยนี้ยิ่งฆ่ากันตีกันง่ายมากจะเป็นงานคอนเสิร์ตอะไรก็ช่าง ก็เราก็ระมัดระวังกันเอานะคะ ก็อยากฝากถึงน้องๆนุ่งๆอยู่หรอกค่ะไปเที่ยวงานคอนเสิร์ตไปดูหมอลงหมอลำก็เมาก็ให้มีสตินะคะหนักนิดเบาหน่อยอภัยให้กันอย่าไปก่อเรื่องทะเลาะวิวาททุกวันนี้ใคร ตีกันอะไรกันในงานหมอลงหมอลำเพราะว่าเขาก็จ้างมาแพงทุกวันนี้ถ้าวงใหญ่ๆก็สามสี่แสนห้าแสนไปเลยค่าจ้างหมอลำมาเล่นให้เราดูเรามีหน้าที่ดูหรือว่าดูฟรีหรือว่าจ่ายบัตรหน่อยเดียวก็ดูให้เต็มที่ให้มีความสนุกไปเถอะค่ะ เราอย่าไปตีไปอะไรกันเพราะว่าสมัยนี้ถ้าใครตีกันทะเลาะวิวาทกันต้องจ่ายค่าหมอลำให้เขาเลยทีเดียวนะคะบางบ้านบางที่เจ้าพงเจ้าภาพเขาให้จ่ายหมดเลยก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่ามามีเรื่องในงาน ของเขางานมงคลของเขา นี่แหละค่ะแต่ทุกคนก็สนุกสนานเผื่อโตโต้ด้วยเด้อจ้าคนที่อยู่ทางไกลก็ส่งใจไปอย่างเดียวนะคะเวลาเห็นเทศกาลทีอะไรที แล้วก็เพื่อนฝูงแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนโตโต้ก็ขอสาดน้ำนะคะสาดน้ำผ่านทางมือถือผ่านผ่านทาง YouTube นี่แหละค่ะ แล้วก็รดน้ำพี่ๆเพื่อนๆที่เคารพทุกคนนะคะได้ร่มเย็นเป็นสุขไปด้วยกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ แต่ธรรมดาแล้วที่ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็ฝั่งทางเมืองหลวงทางวัดที่แถวอัมสเตอร์ดัมก็ก็มีจัดงานเหมือนกันนะคะโตโต้ก็ยังไม่รู้ว่าจัดกันวันไหน มีคุณแม่คนหนึ่งโตโต้รู้จักแกนานพอสมควรนะคะตั้งแต่ปีแรกๆที่มาแล้วก็แกก็อยู่นี่เป็นสามสิบปีแล้วโตโต้เคยชวนแกอยู่เหมือนกันเมื่อวานเมื่อวันก่อนถามอยู่ว่าคุณแม่เราไม่ไปวัดใกล้ๆแถวนี้เหรอเพราะว่าบางวัดใกล้ๆชานทางไอเยอรมนีเขาก็มีวัดไทยอยู่นะคะคนไทยก็ไปรวมกันเพราะว่าคุณแม่นี้แกมีเพื่อนเยอะฝั่งทางเยอรมันทางฮอลแลนด์แกก็มีพอโตโต้ถามบางคนเขาก็อิ่มตัวแล้วกับการใช้ชีวิตอยู่ทางเมืองนอกเมืองนานะคะพอถามแกกลึ่งเล่นกลึ่งจริงอยากไปวัดไทยจังเลยอยากไปหาซื้อของไทยไปกินอาหารไทยไปเจอคนทงคนไทยไปไหว้พระไหว้เจ้าเล่นสงกรานต์สักวัดนะคุณแม่นางก็เลยบอกว่าสำหรับคุณแม่นี่นะคะ ฉันไม่อยากไปหรอกไปเจอคนไทยเยอะๆใส่ชุดทงชุดไทยใส่ทองใส่หยองโอ้อวดกันสารพัดบางคนนี่โอ้ยแต่งยิ่งกว่าลิกงลิเกกลัวแต่คนไม่รู้กลัวแต่คนไม่เห็นดึงทองดึงหยองมาใส่เต็มแขนเต็มขาเต็มมือเต็มคอไม่รู้ของจริงของปลอมนางก็ว่าไปนะคะอันนี้เราก็ไม่กล้าไปก้าวร่วงได้นะคะนั่นก็คือความรู้สึกส่วนตัวของแกแล้วแกก็อยู่นานแล้วโอเคก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรคุณแม่ไม่ไปก็ไม่เป็นไรหรอกเราไม่ใช่เทศกาลเราอยากไปเที่ยวไหนอยากไปวัดไทยวันไหนก็ค่อยชวนกันโตโต้ก็เลยบอกอย่างนี้สำหรับโตโต้เองก็จะมีวัดเล็กๆของตัวเองในบ้านอยู่แล้วนะคะหิ้งพระหิ้งอะไรก็พอได้ไหว้พระอยู่ตลอดอยู่แล้วทุกวันนะคะจุดธูปจุดเทียนไหว้พระแต่ถ้าเป็นเทศกาลโตโต้ก็จะไหว้นานหน่อยหนึ่งสวดมนต์แล้วก็พรมอะไรต่างๆไปเท่าที่เราทำได้นะคะนี่แหละค่ะการที่เขาจะใส่ทองใส่หยองไปเที่ยวงานวัดทงวัดไทยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะจะเป็นทองจริงทองปลอมก็ช่างแต่ละคนเหตุผลของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปเราอย่าไปมองแต่ว่าเขามาอวดมาโอ้เราแบบนี้แบบนั้นถ้าเรามีเราอยากใส่เราก็ใส่นะคะเพราะว่าคนไทยเราส่วนมากก็ผิวสีผิวแทนผิวอะไรถ้าใส่ทองใส่หยองเหมือนโตโต้เองถ้าจะใส่สีออกทองทองมันก็จะใส่ขึ้นนะคะแต่เราก็ไม่ได้ถึงว่าจะไปโอ้ไปอวดใครเราก็อะไรเราก็พอดีพองามสำหรับตัวโตโต้เองนะคะแต่คนอื่นเขาไปวัดไปวาไปทำบุญไปอะไรไปเจตนาของแต่ละคนมันแตกต่างกันเรามีเราอยากใส่เราก็ใส่ไปเราไม่ต้องไปกลัวคนนู้นว่าคนนี้มองนะคะเพราะมันเป็นของเราเราจะซื้อจริงซื้อปลอมมันก็เงินเราซื้ออีกต่างหากนั่นแหละมันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน บางคนความรับผิดชอบมันเยอะนะคะเราไม่ได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับเขาตลอดบางคนก็ลูกสามลูกสี่หรือว่าหลากหลายค่าใช้จ่ายถึงเขาจะซื้อของปลอมมาใส่มันก็เป็นเรื่องของเขาเขารู้เองว่าปลอมว่าแท้นะคะเราไม่ต้องไปตัดสินแทนเขา นี่แหละค่ะโตโต้ได้ยินแกพูดขึ้นมาคำนี้คำนั้นโตโต้บางครั้งเราก็โมโหอารมณ์เสียเหมือนกันนะคะแต่ก็ไม่อยากจะ ต่อปากต่อคำเพราะว่าเขาเป็น คนเก่าคนแก่นะคะอยู่มานานฝั่งทางนี้แล้วอะไรอย่างนี้ไง เราไม่อยากไปนี่เขาอาจจะมีหัวโบราณแล้วค่ะเพราะว่าแกก็อายุหกสิบกว่าไปแล้วนะคะ มุมมองของแกกับมุมมองของเรามันก็คนละอย่างกันสำหรับโตโต้เองใครจะใส่ของจริงของปลอมใส่ทองใส่หยองเราไม่ต้องไปมองว่าเขามาอวดมาอะไรหรอกค่ะใครอยากใส่อะไรก็ใส่ไปแล้วแต่เขานะคะคอก็คอเขาทองก็ทองเขาเขาอยากแขวนตรงไหนก็แล้วแต่เขานะคะถ้าเราไปมองว่าเขาอวดเราแบบนี้แบบนั้นเขาโชว์แบบนี้แบบนั้นวะไม่มีความสุขค่ะสำหรับโตโต้เองนะคะมีไม่มีโตโต้ก็ ถ้าไปเมืองไทยหรือว่าถ้าเป็นเป็นงานบวชงานแต่งงานอะไรจริงบางครั้งเราก็ใส่นิดๆหน่อยๆนะคะมันก็เป็นดาบสองคมนะคะใส่เยอะเกินไปก็กลัวเขาจี้เขาปล้นเขาอะไรก็ว่าไปอีกนะคะแต่ที่นี่งานไทยแต่ละครั้งเขาก็ใส่ชุดไทยกันสำหรับคนที่มีชุดไทยถ้าไม่มีก็ใส่ผ้าถุงผ้าไหมผ้าสลงอะไรก็ว่ากันไปสไตล์ไทยหน่อยนึงนะคะให้มันรับกับเทศกาลรับกับสถานที่นั้นๆที่เราไปนะคะสำหรับโตโต้เองก็มีอยู่นะครับพวกผ้าไหมก็มีมาหน่อยนึงแต่นี่แหละค่ะก็ วันนี้ก็เป็นวันแห่งเทศกาลนะคะก็เลยแต่งนิดนึงนะคะอย่ามองว่าบ้าๆบอๆนะคะ นี่แหละค่ะ ต่างหูนะคะนี่ถ่วงหูไว้หูเราจะไม่ได้เบานะคะถ้าหูเบาเขาว่าน้ำตาตกในนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนค่ะเราจะทำอะไรเรารู้ตัวเองดีนะคะเราไม่ต้องไปขึ้นกับปากคนนู้นปากคนนี้ว่าแบบนี้ปากคนนั้นว่าแบบนั้นฉัน เราจะไม่มีความสุขเอาเราก็ดูเอานั่นแหละค่ะเราเข้าสังคมแต่ละสังคมเข้าเมืองตาหลิ่วเราก็หลิ่วตาตามหรือว่าเราจะทำอะไรมันก็ขอให้พอดีพอควรพอเหมาะนั่นแหละค่ะ สุข ทุกข์มันก็อยู่ที่ใจของเรานะคะเราทำตัวเองให้เป็นสุขเราก็สุขเราทำตัวเองให้เป็นทุกข์มันก็ทุกข์ทุกวันนี้มันก็ง่ายกับการดำเนินชีวิตของแต่ละคนแต่ถ้าเราไม่ได้ไปจุดอยู่จุดจุดนั้นของชีวิตเขาเราก็ไปตัดสินเขาไม่ได้เราไป วิจารณ์อะไรออกมาไม่ได้เพราะเราไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางของชีวิตคู่หรือว่าของชีวิตเขาว่าเป็นแบบไหนมานะคะวันนี้มีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะเที่ยวสงกรานต์ให้สนุกสนุกเผื่อโตโต้ด้วยเด้อจ้าขอบคุณค่ะ